เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาปากับแม่ล่าแล้วเนาะ วันนี้แม่ล่าปาแม่แอววัดพระเจ้าตนหลวงนะเจ้า อยู่อำเภอสันป่าตองนะเจ้า วัดพระเจ้าตนหลวงนี่เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะเจ้า เพื่อสร้างโดยครูบาอินถานะเจ้า เดี๋ยวแม่ล่าจะไปดูรอบๆนี่นะเจ้า เจ้าพระเจ้าตนหลวงนี่เป็น เป็นองค์ที่ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าอำเภอสันป่าตองเนาะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะเจ้า งามขนาดเลยนะเจ้า เมื่อก่อนนะเจ้า รอเก้าเปิ้นเสด็จแม่ทุกปีนะเจ้าวัดนี้เนาะ ในหลวงของเรานะเจ้ารอเก้าเนาะ เปิ้นจะเสด็จมาทุกๆปีเลยนะเจ้าตอนที่ครูบาอินแถเปิ้นยังอยู่นะเจ้า เจ้าตรงโค้งนี่นะเจ้าเมื่อก่อนเนาะครูบาอินแถเปิ้นเปิ้นแปลงแปลงโค้งนะเจ้าเปิ้นจะทำทำห่มเนาะเพื่อพระเจ้าตัวหลวงนะเจ้าแต่เปิ้นทำได้ ทำยังบอกได้เสร็จนะเจ้าแล้วก็ลมพายุเอาพัดพัดลงไปนะเจ้าลมพายุถล่มลงไปเลยนะเจ้า เปิ้นก็เลยอู้กันว่าพระเจ้าตัวหลวงเนี่ยเปิ้นทำแบบชอบอยู่โฮมเจ้าเนี่ยเจ้าเปิ้นก็เลยแปลงชาติให้อีอยู่นะเจ้า วัดพระเจ้าตัวหลวงนี่เป็นวัดส่วนรวมนะเจ้า ก็จะมีชาวบ้านหลายๆหมู่บ้านนะเจ้าเปิ้นมา มา ช่วยกันบูรณะเจ้ามาช่วยกันสร้างเนาะ งามขนาดเลยนะเจ้า ถ้าใครว่างใครสนใจก็มาแอลได้นะเจ้าวัดพระเจ้าตนหลวงเนาะ อำเภอสันป่าตองนะเจ้า นี่ไปแล่ไปดูรอบๆวัดนะเจ้า อันนี้มีน้ำบ่อทิพย์แต่นะเจ้า น้ำบ่อทิพย์นี้เป็นห้ามให้มายิงเข้าเนาะ เจ้าน้ำบ่อทิพย์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่กุฏิที่ครูบาอินแถนะเจ้า อันนี้เป็นกุฏิที่เปิ้นเก็บครูบาอินแถไว้นะเจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปทางในกันเนาะ เจ้าอันนี้เป็นที่บรรจุ ของท่านครูบาอินแถนะเจ้าไม่ล่าลืมบอกไปเนาะครูบาอินแถเปิ้นเสียไปได้หลายปีแล้วนะเจ้า แต่เปิ้นสั่งไว้ว่าถ้าเปิ้นเสียเนี่ยบ่เฮือศพเปิ้นไปเผานะเจ้า เปิ้นก็เลยเก็บไว้อย่างเงี้ยเจ้า และทุกๆปีเปิ้นก็จะมาเปลี่ยนผ้าจะมาทำบุญกันเองนะเจ้า ใคร มากราบไหว้ได้นะเจ้า ท่านครูบาอินแถเนาะ เปิ้นเป็นคนสร้างวัดนี้เนาะ นะเจ้าวัดพระเจ้าตนหลวงนะเจ้า ชื่อเปิ้นก็วัดพระพุทธสติปลังกรนะเจ้า อยู่ตำบลแม่กาเนาะอำเภอสมะตองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า นี่หน้าวัดเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆวัดนะเจ้า เมื่อก่อนนะเจ้าเปิ้นจะจัดงานประเพณีแบบใหญ่แล้วเจ้าสมัยครูบาอินแถเปิ้นอยู่เนาะ เปิ้นจะมี บอกไฟขึ้นทุกปีนะเจ้าจี้บอกไฟกันทุกปีเลยนะเจ้าม่วนขนาดเลยนะเจ้า ตะพุ่นเป็นโบสถ์นะเจ้า อันนี้เป็นวิหารเนาะ วิหารนี่ก็สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยนะเจ้า วัดพระเจ้าตนหลวงนี่เป็นวัดหนึ่งนะเจ้า ที่กูกูคนน่าจะมานะเจ้าอันนี้ตามความคิดของเวลาเนาะ เปิ้นเป็นวัดดังวัดหนึ่งละสมัยครูแบเปิ้นอยู่นะเจ้า ตอนนี้ครูแบเปิ้นเสียแล้วเนาะ เจ้าใครสนใจ ก็มาแอลได้นะเจ้าวัดพระเจ้าตนหลวงเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ล่าด้วยนะเจ้าสวัสดีนะเจ้า